สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ trick ไปเที่ยวยุโรปแบบประหยัดงบให้ฟังกันค่ะ ทริปนี้เราไปยุโรป 2 ประเทศนะคะ เป็นประเทศสเปนกับโปรตุเกสระยะเวลา 18 วัน เริ่มต้นเราลงที่มาดริดก่อน นอนมาดริด 4 คืน จากนั้นนั่งรถลงใต้ไปนอนที่กรานาดา 2 คืนค่ะ แล้วไปนอนที่เซบียาอีก 3 คืน จากนั้นนั่งรถบัสข้ามคืนไปยังโปรตุเกส นอนที่ปอร์โต 2 คืน และมานอนที่ลิสบอนอีก 2 คืน จากนั้นบินจากลิสบอนก็กลับเมืองไทยค่ะ ก่อนอื่นเลย มาดูที่ค่าใช้จ่ายก่อนเดินทางกันก่อนนะคะไปยุโรปต้องมีวีซ่าค่ะจ่ายค่าวีซ่า 4,475 บาทและมีประกันเดินทาง 1,461 บาทส่วนนี้ถ้าใครอยากประหยัดสามารถเลือกแพ็กเกจที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนถัดมาก็เป็นตั๋วเครื่องบินค่ะ ต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆ เพราะเราได้ตั๋วโปรของสายการบินไอบีเรียซึ่งบินร่วมกับสายการบินกาตาร์ในราคาไปกลับแค่ประมาณ 12,000 บาท เราบินจากเมืองไทย ไปต่อเครื่องที่โดฮา แล้วบินต่อไปมาดริด แต่ขากลับจะลำบากนิดนึงค่ะ ตั๋วโปรนี้ให้เราต้องกลับที่เมืองอื่น เราเลยเลือกไปลงที่กัวลาลัมเปอร์ จากนั้นซื้อตั๋วต่อกลับเมืองไทยอีกทีนึง เราจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปทั้งหมด 14,671 บาทค่ะ ส่วนถัดมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางนะคะ แรกเลยเป็นค่าที่พักค่ะ เราจ่ายค่าที่พักคนละประมาณ 20,000 บาทสำหรับระยะเวลา 13 คืน เฉลี่ยคืนละ 1,500 บาทต่อคน พักส่วนใหญ่ของเรา เราเลือกพักที่ Airbnb ค่ะ เพราะเราชอบทำอาหารกินเอง ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ ส่วนถัดมาเป็นค่าเดินทางในต่างประเทศค่ะ จะมีพวกค่า metro ที่ใช้เดินทางในเมือง รวมถึงบัสที่เราเดินทางระหว่างเมืองด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ 6,723 บาท ส่วนถัดมาเป็นค่าอาหารนะคะ เราว่าค่าครองชีพที่สเปนกับโปรตุเกสถูกกว่าหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเลยค่ะ เราก็มีซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเองบ้าง กินที่ร้านบ้างสลับกันไป ทริปนี้จ่ายค่าอาหารไปคนละประมาณ 6,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นค่าเข้าชมสถานที่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราค่อนข้างโชคดีที่เราไม่ค่อยได้เสียค่าเข้าชมสักเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็เลยจะเป็นตั๋วฟุตบอลที่เราไปดูฟุตบอลลาลีกาค่ะ เป็นเงินทั้งหมด 2,971 บาท ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ อย่างเช่นพวกค่าฝากกระเป๋าหรือ City Tax ส่วนนี้ไม่เยอะค่ะ อีกประมาณ 400 บาท รวมแล้วทริปนี้เราใช้เงินทั้งหมดคนละ 55,832 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายนี้รวมตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วสำหรับการเที่ยว 18 วันใน 2 ประเทศ 9 เมือง เราถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่วางแผนอยากจะไปเที่ยวยุโรปลองเก็บคลิปนี้เอาไว้เป็น guideline ได้เลยนะ และถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถทักมาได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาแชร์ว่าใน 18 วันนี้เราไปไหนกันมาบ้าง ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บาย